สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วครับ ช่องพ่อนารานะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ฝากช่องของน้องลินนารา Channel ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ พาพี่น้ำตาลนะครับ มาดู บ้านที่กำลังก่อสร้างใช่ไหมครับ บ้านตากอากาศที่นครนายกนะครับ ของคุณปู่คุณย่า ของพี่น้ำตาลนะครับ วันนี้เราก็ พี่เต้ยนะครับก็พามานะครับนี่ครับ ก็มานั่งทานอาหารนะครับ มานั่งทานอาหารที่ ในสนามกอล์ฟนี่เองครับ Royal Hills นะครับ เรานาราก็นั่งทานอาหารนะครับ
โอเคตักปลามา
อร่อยมากครับ
ตักปลา
นี่ ครับบรรยากาศภายนอกนะครับ นี่อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับ
ไก่เทพ
โอ้
นี่อร่อยนี่อร่อยนี่อร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับเป็นซี่โครงนะครับขา โอ้เก่งมากเลยค่ะ นะครับ ที่ร้าน ที่คลับเฮาส์นะครับ ก็จะเป็น
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซี่โครงนี้อร่อยครับ นี่นะครับ เราก็มากันครบ ทั้งในครอบครัวทั้ง3คนเลยนะครับ นี่คือ ลูก พ่อศักดิ์นะครับ กับแม่แก้วนะครับ
จ๋าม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 า
นั่นนะครับ นี่เป็นน้องสาวนะครับ น้องสาว นี่เป็น น้องเขยครับ น้องเขย น้องพี่เขยนะครับ นี่ลุงเดชครับ ลุงเดชพี่ชายคนโตครับ ส่วนด้านนั้นนะครับท้ายสุดเป็นปลากุ้งนะครับปลากุ้ง แล้วก็มีน้องนารา นี่คือ
ขอบคุณค่ะ
แม่นาราค่ะ นี่แม่นารา ส่วนนี้พี่น้ำตาลค่ะ นี่เราก็มาครบทั้ง3คนเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้คุณปู่คุณย่า ของน้องนาราไม่ได้มาด้วยนะครับ แล้วก็มานั่งทานอาหาร เมื่อสักครู่เราไปดู ที่ ก่อสร้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้สนามกอล์ฟรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมนี่เต็มหมดนะครับ เพราะว่ามีการแข่งกอล์ฟ เดี๋ยว เราไปนอนข้างนอกกัน เพราะว่าเราเพิ่งไปเก็บของที่ข้างนอก เป็นโรงแรมแรบบิทอยู่แถวแถว ปากทางที่จะทางเข้า Royal Hills นี่ครับ รีสอร์ทเขาก็น่ารักครับ เหมาะสำหรับเด็กๆ มีสระว่ายน้ำ วันนี้อย่าลืมนะครับ พี่น้ำตาลนะครับ ก็ฝากช่องด้วยครับ
ช่อง NTCH
NTCH นะครับ ฝากติดตามด้วย พี่น้ำตาลเล่นกอล์ฟใช่ไหมครับ เล่นกอล์ฟประจำเลยนะครับ แล้วก็แข่งกอล์ฟนะครับ ก็เลยมาพี่น้ำตาลก็เลยว่าจะมาสร้างบ้านที่นี่นะครับ กับข้าวก็อร่อยนะครับ ก็ที่นี่เปิดให้กับบุคคลภายนอกเข้ามาได้นะครับ ทานข้าวเข้ามาทานข้าวได้เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาได้ เดี๋ยวเรา ผมพาไปดู ข้างนอกวิวข้างนอกดีไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู เดินตามมาเลยครับ นะครับวิว เดี๋ยวเปิดประตูกันนะ ตรงนี้สนามกอล์ฟก็จะมี 18 หลุมนะครับ ผมก็เคยมาแล้วเมื่อ ประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับดูครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ด้านในก็จะเป็น เขานะครับ นี่ก็เป็นด้านนี้เป็นสนามกอล์ฟนะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับ ทั้งหมด 18 หลุม ส่วนด้านนี้ก็เป็น คลับเฮาส์ครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับ สำหรับเด็กๆ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาพักนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพัตต์กอล์ฟนะครับ เดี๋ยวพี่น้ำตาลเอาไม้กอล์ฟมา เราสามารถเข้ามาพัตต์กอล์ฟได้ ทุกคนเข้ามาก็สามารถพัตต์กอล์ฟได้นะครับ ในหลุมต่างๆ นะครับ ก็เดี๋ยวเรา สำหรับช่องพ่อนารานะครับ ก็ อย่าลืมติดตามชมช่องพ่อนาราด้วยนะครับ กด Subscribe เดี๋ยวคุณพ่อนาราจะพาไปเที่ยว แล้วก็ ไปกินนะครับ อีกนะครับ ก็มากับลูกก็มาถ่าย คลิปให้ลูกด้วย แล้วก็ตัวเองก็อาศัย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำในเชิงลักษณะของช่องพ่อนารานะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมนำด้วยครับ กิ้งกิ้ง